นานยังหวานคือเก่า ส่วนผักหาเผา บ่หวานคือเก่าจากน้อย โซเฟอร์สิบล้อ รูปหล่อเขามีเงินหน่อย ต้นหักของเฮาเจ้า ปล่อย เขากอดกับอ้อยน้อ นาง
เอาหนึ่งโบราณเพลงบอกบักลาเอาหนึ่งเพลงแมนว่า โอ้ยดีใจหมดว่าถึง
คือตะวันตกเอซา
เอายืนดีๆนะแม่ว่าเธอได้แฟนน้ำเพลิน <laughs> เพลงยังมากินนี่
บ่าวสวนอ้อยอกหัก
โอ้ คันบ่าอกหักเลยไข่แดงไข่แดงคนเอิกหัก คันเดินหักสิได้ไปขอเลขได้ <laughs>